Are you down for this?
พี่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene,
กระเด็นเลยเนี่ยมึงทำอะไร
table for two. No need to be fair, I want you instead.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause
ขนลุกคักกูเอ้ย
mine, oh mine. I love my, mine.
ฮะเหรอ
Nothing
มุกบอลเหินได้
belongs to me but my love,
เด็กบอลข่วยช่วยพี่ด้วยน้องน้อง
Send up my heart to you.
<laughs>
So when
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปหารออยู่นั่นแหละ
I must
เดี๋ยวพี่ไปหารออยู่นั่น
shine down here with you? 'Cause my love is mine, oh mine. I love my, my,
โอ้ย
Nothing in the world
มันเดินหรือมันเดินหรือมันขับรถวะ
mine, oh mine, oh mine.
อะไรวะเนี่ย โอ้โอเค
My baby here on earth showed me what my heart was worth. So when it comes to be my turn, could you shine it down here
โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่อะแล้วเปิดไมค์ไหม
My love is mine, oh mine. I love my, my,
โอ้คือกันคือตะโกนแทบตาย
but my love, mine,
กูก็จะตะโกนแทบตายนึกว่าไม่มีใครได้ยินสรุปน้องถ่ายคลิป
for free, but my love,
วันนึงนะพี่อยากเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนพี่เผื่อเผื่อเพื่อนให้เอ็งจะเอาลง ติ๊กต็อก ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกโอ้ยพอแล้วน้องโอ้ยหน้าจอมันดำแล้วน้องมันทำไมมันมืดจังอ่ะมืดแล้วเดี๋ยวพี่ reset ก่อนอ่ะไอ้อันนั้นให้พี่หน่อยหน่อยมันมืดอ่ะทำไงวะโอ้ใช่เองเห็นพี่แก้ผ้าเหรอ อ๋อเหรอ ไม่ก่อน อ่ะ ใช้ใหม่นะความเร็วกับกระโดดอ่ะใช้ใหม่นะ เพราะว่าพี่รีรีใหม่ ที่มันไม่เห็นตัวละครพี่เพราะว่าพี่เป็นคนถอดออกเองนี่แหละ โอ้
เนี่ยนะ